ถอยแล้วรถไม่ตรงซอง มีวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไง มีวิธีการแก้ไขยังไง ให้รถเรากลับมาอยู่ตรงกลางซองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการแก้ปัญหานะครับ นี่คือนะครับอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาถอยเข้าซอง แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วแก้ไม่เป็น ปัญหาแบบไหนเลยครับพี่ตั้มครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรและเราจะแก้ยังไง ไปดูกันเลยครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาถอยเข้าซองนะครับ ถอยบางทีก็ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ จอดชิดฝั่งขวามากเกินไปนะครับ เราเบียดฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนี่ห่างมากเลยนะครับนะครับ ห่างมากๆเลยนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ ดังนั้นนะครับ วิธีแก้สถานการณ์แบบนี้นะครับ อีกหนึ่ง สถานการณ์ที่เพื่อนๆบางท่านนะครับ เป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาเราทำแบบนี้ครับผม นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เรา ถอยนะครับ ถอยเข้ามาแล้วไม่ตรงซองนะครับ เราจะต้องเดินหน้าออกไปครับนะครับ เดินหน้าออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไปแล้วถอยมาตรงๆนะ วิธีการหมุนพวงมาลัยทำแบบนี้ครับนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่าถ้าผมทำแบบนี้นะครับ หมายความว่าคว่ำนะครับ อันนี้คือคว่ำพวงมาลัยนะครับ อันนี้คือหงายพวงมาลัยนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ผมชิดฝั่งขวามากเกินไป ผมจะย้ายรถนะครับ จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะต้องเดินหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ถอยหลังไม่ได้แล้วนะครับล้อหลังผมชนลูกหนอนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมก็คว่ำครับ คว่ำพวงมาลัยนะครับ คว่ำลงนะครับ ผมคว่ำหมุนไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าผมจะเดินหน้าไปฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าผมชิดฝั่งขวานะครับ ดังนั้นผมจะต้องการเดินหน้าไปฝั่งซ้าย ผมต้องคว่ำฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อผมคว่ำฝั่งซ้ายนะครับ เดินหน้ามาปั๊บนะครับ เดินหน้ามานะครับ แล้ว มุมมองนะครับ ให้กระจกมองข้างของเรานะครับ ให้กระจกมองข้างเลยนะครับ เลย ท้ายรถนะครับ เลยท้ายรถด้านข้างนะครับ เมื่อเลยท้ายรถแล้วนะครับ ผมก็หงาย ดึงกลับขึ้นมาครับหงายครับปุ๊บนะครับพอหงายเสร็จแล้วนะครับ ผมปล่อยเดินหน้านะครับ ผมปล่อยเดินหน้าเลยนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พอปล่อยเดินหน้าเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราคว่ำขวาคว่ำซ้ายแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องคว่ำขวาครับนะครับ เพื่อเป็นการลบนะครับ คว่ำขวาปุ๊บนะครับ เดินหน้ามาปุ๊บนะครับ พอคว่ำขวาเสร็จแล้วนะครับ รถเฉมาปุ๊บนะครับ แล้วก็คืนล้อตรงนะครับหงายปุ๊บนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราหงายเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งขวาครับนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ ฝั่งขวาเริ่มห่างแล้วนะครับมาดูฝั่งซ้ายสิ ฝั่งซ้ายก็เริ่มแคบลงนะครับ เรามาดูซิว่าฝั่งซ้ายนะครับ กับฝั่งขวาเท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วนะโอเคฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเท่ากันแล้วนะครับเราก็นะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับนะปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วถอยตรงๆครับนะครับถอยตรงๆนะครับ ถอยตรงๆนะครับถอยตรงๆปึ๊บนะครับดูฝั่งขวาครับฝั่งขวาตรงๆนะครับเราขนานกับเส้นแล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับดูกล้องมองหลังครับนะครับขนานจริงไหมจริงครับนะครับถอยตรงๆครับดูฝั่งซ้ายอีกทีนะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงอยู่นะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับผมถอยมาตรงๆเลยนะครับถอยมาตรงๆเลยปึ๊บนะครับ แล้วก็เช็คนะครับว่าเส้นสีแดงขนานกับลูกหนอนกั้นล้อหลังไหมนะครับถ้าขนานปุ๊บ ชัวร์เลยครับถอยตรงๆครับแล้วเราอยู่ตอนไหนครับพี่ตั้มครับนี่ครับให้กระจกมองข้างนะครับเท่ากับคันที่อยู่ข้างๆนะครับเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันปุ๊บเราก็ หยุดเลยครับนะครับหยุดเลยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ P นะครับมาใส่เกียร์ P ปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะ นะครับแบบนี้เลยครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับถอยเข้าซองแล้วมีปัญหาเรื่องการถอยแล้วรถไม่ตรงซองมีวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงมีวิธีการแก้ไขยังไงให้รถเรากลับมาอยู่ตรงกลางซองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับยังไม่รู้วิธีการนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมมาสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับเวลาเพื่อนๆถอยเข้าซองมาปุ๊บนะครับสมมุตินะครับว่าเราถอยเข้าซองมาเราชิดฝั่งขวามากเกินไปนะครับเราต้องการนะครับให้รถเราอยู่ตรงกลางซองเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ รถชิดฝั่งขวาเราก็ต้องเดินหน้าไปฝั่งซ้าย นะครับแต่วิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงกะรถยังไงมาดูกันครับนะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับทำอย่างนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับชิดฝั่งขวาใช่ไหมครับ เพื่อนๆ เกียร์อยู่ที่เกียร์ D เท้าอยู่ที่เบรกนะครับหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายครับนะครับหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายให้พวงมาลัยคว่ำลงนะครับให้พื้นที่ที่เป็นกว้างๆนะครับของพวงมาลัยนะครับที่เป็นด้านบนสุดหรือโลโก้ที่มันหงายขึ้นให้มันคว่ำลงนะครับหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับปุ๊บคว่ำลงนะครับเมื่อคว่ำลงแล้วนะครับ ยกเท้าออกจากเบรกครับนะครับ ยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บให้รถเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับนะครับเมื่อรถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าดูกระจกมองข้างนะครับว่าเลย ด้านหน้ารถที่จอดด้านข้างหรือยังนะครับเลยหรือยังนะครับพอเลยเสร็จแล้วนะครับสมมุติว่าพี่ตั้มครับผมจอด ที่เป็นซองเพียวๆเลยซองเปล่าๆเลยไม่มีรถด้านข้างเราจะให้กระจกมองข้างเลยอะไรดีล่ะครับ นะครับเป็นคำถามที่ดีนะครับถ้า เพื่อนๆนะครับขับรถมาจอดซองเปล่าๆก็ให้กระจกมองข้างเลยเส้นที่เขาตีด้านข้างนะครับให้เลยออกไปนะครับเมื่อเลยออกไปแล้วนะครับเราก็คืนกลับมาล้อตรงปุ๊บให้ไอ้ที่พื้นที่กว้างๆตรงกลางนะครับกลับไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับหมุนย้อนกลับมานะครับคืนพวงมาลัยมาปุ๊บให้ตรงนะครับโลโก้กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดินหน้าไปครับเดินหน้าออกไปสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมครับทีนี้พอหมุนซ้ายเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนขวาครับหมุนขวาให้พื้นที่ด้านบนคว่ำลงนะครับทีนี้เรามาคว่ำฝั่งขวาครับตอนแรกเราคว่ำฝั่งซ้ายใช่ไหมทีนี้เราก็มาคว่ำฝั่งขวาครับพอคว่ำฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็ปล่อยรถเดินไปครับเดินหน้าไปนะครับพอเดินหน้าไปสักระยะหนึ่งนะครับเราก็ดึงกลับคืนมาให้ตั้งตรงนะครับให้พื้นที่กว้างๆเนี่ยกลับมาอยู่ด้านบนโลโก้เราก็ตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับกลับมาอยู่ด้านบนปุ๊บแล้วเราก็เบรกครับพอเบรกเสร็จแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเทียบกันครับช่องว่างระหว่างรถเรากับรถด้านข้างมีช่องว่างเท่ากันไหม ถ้าไม่มีรถด้านข้างเทียบกันระหว่าง ตัวถังรถเราทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา มีพื้นที่ช่องว่าง เท่ากันระหว่าง พื้นที่ฝั่งขวาพื้นที่ฝั่งซ้ายแล้วก็เส้นนะครับเส้นปะเส้นแบ่งช่องนะครับ ฝั่งขวาก็เอาตัวถังเราเทียบกับ เส้นแบ่งช่องนะครับ ทางฝั่งขวาดูช่องว่างระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาว่าเท่ากันไหมถ้าเท่าปุ๊บ เราก็ถอยรถมาตรงๆปุ๊บ ช่วงถอยนะครับเราก็ดูซ้ายดูขวาด้วยนะว่าจริงๆแล้วเราถอยมาตรงๆซองไหมถ้าไม่ตรงเราก็ปรับเล็กน้อยปรับพวงมาลัยเล็กน้อยนะครับถ้าเราต้องการให้รถไปทางซ้ายก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายถ้าเราต้องการให้รถไปทางขวาก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับถอยมาตรงๆถอยมาตรงๆนะครับเมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับเราหยุดตอนไหน พี่ตั้มครับเราหยุดตอนไหนเอ่ยนะครับเราพอใจเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สังเกตนะกระจกมองข้างของเราเท่ากับกระจกมองข้างของการที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีรถเราสามารถหยุดได้ก็ต่อเมื่อล้อหลังเราวิ่งไปชนลูกหนอน อันนี้เราก็หยุดรถได้เลยนะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับนะครับวิธีนะครับในการแก้สถานการณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเราชิดฝั่งขวา นะครับเราชิดฝั่งขวาเราก็ต้องเริ่มแรกนะครับ step แรกเราต้องคว่ำนะครับไปทางซ้ายนะครับคว่ำพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายปุ๊บเดินหน้าออกไปกระจกมองข้างเลยรถที่จอดอยู่ด้านข้างแล้วดึงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเมื่อดึงมาเหมือนเดิมเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดินหน้าไปนะครับเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมต่อไปเราก็หมุนขวาครับปุ๊บหน้าหมุนขวานะครับ หมุนขวาเอาพวงมาลัยคว่ำลงทางขวาเดินหน้าไปอีกนะครับเดินหน้าไปสักหน่อยนึงแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นฝั่งละครั้งนะครับหมุนขวาหมุนซ้ายก่อน นะครับหมุนคว่ำซ้ายก่อนแล้วก็กลับมาหงายนะครับพอเดินหน้าไปแล้วก็คว่ำขวาแล้วก็กลับมาหงายนะมันก็จะเป็น2ครั้งนะครับฝั่งละครั้งนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับทริคนี้สามารถใช้ได้นะครับในการทำให้รถเรานะครับกลับมาอยู่กลางซองได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับเราชิดฝั่งไหนหมุนพวงมาลัยฝั่งนั้นนะครับฝั่งตรงข้ามนะชิดฝั่งซ้ายหมุนพวงมาลัยฝั่งขวาก่อนนะครับถ้าเราชิดฝั่งขวาหมุนพวงมาลัยฝั่งซ้ายก่อนนะครับหมุนแล้วค้างไว้นะครับปล่อยรถไหลออกไปให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วค่อยดึงกลับมาเหมือนเดิมนะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการคุมรถนะครับคุมพวงมาลัยให้รถกลับมาอยู่กลางซองเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการแก้ปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับเวลาถอยเข้าซองแล้วถอยไม่ตรงนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่จะเอารถเรานะครับกลับมาอยู่ตรงกลางซองนะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยที่จะทำให้เรานะครับกลับมาอยู่กลางซองได้นะครับก็เป็นทริคส่วนตัวนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะเวลาเพื่อนๆมือใหม่นะครับเจอสถานการณ์ที่เราเข้าซองแล้วมันไม่ตรงซองนะครับเราจะหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับเราจะทำยังไงให้รถเรากลับมาอยู่ตรงซองนะครับผมก็ได้นำมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะมันง่ายๆนะครับ simple simple เพื่อนๆมือใหม่สามารถทำตามได้เลยนะครับไอ้ทริคนี้ผมก็นำจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับเวลาเข้าซองแล้วมันไม่ตรงซองนะครับผมก็ลองทำลองผิดลองถูกมานะครับเมื่อได้วิธีการทำแล้วนะครับผมก็นำมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับงงตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่มีปัญหานะครับไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลยอยากจะนำมาถามพี่ตั้มนะครับว่าต้องทำยังไงต้องแก้ไขยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับไปตั้งโพสต์กระทู้ได้ที่ Facebook Group นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่มก็ไปตั้งกระทู้ถามได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบเดี๋ยวผมเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ